กราบเรียน ท่านประธานสภาที่เคารพ กับผมนายแพทย์เจตน์ ศิรธรานนท์สมาชิกวุฒิสภา ท่านประธานครับ ก่อนอื่นผมต้องขอบคุณทาง ท่านอาจารย์ประเสริฐซึ่งเป็นคณะอนุกรรมาธิการการปรับปรุงพัฒนาระบบและการบูรณาการฐานข้อมูล ในการบริหารราชการแผ่นดินของหน่วยงานของรัฐและ คณะ กรรมาธิการการบริหารราชการแผ่นดิน ทุกท่านนะครับ ผมคิดว่ารายงาน ฉบับนี้ เป็นรายงานที่ดีมาก แล้วก็มีประโยชน์ อย่างยิ่ง แต่ผมไม่แน่ใจที่ท่านบอกว่าจะเสนอไปที่รัฐบาลแล้วก็สามารถ ทำได้ทันที ผมว่ามันคงไม่ง่ายอย่างนั้นแต่ผมเอาใจช่วยนะครับ คือถ้าหากว่ามันสามารถทำได้ ตามความตั้งใจ ผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่น่าส่งเสริมและน่าสนับสนุนอย่างยิ่ง นะครับเพราะว่า ในเรื่องของการปฏิรูป เราเห็นว่าการปฏิรูปที่ผ่านมาเนี่ย มันยังไม่มีอะไรที่จับต้องได้ มันก็ดูเหมือนว่า หน้าที่และอำนาจของสวสองร้อยห้าสิบคนในวันนี้ ยังไม่สามารถผลักดันการปฏิรูป ตามหน้าที่หลักของบทเฉพาะกาล ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยได้ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่ามันสามารถ ทำได้สักเรื่องหนึ่ง แล้วก็จับต้องได้ นะครับชัดเจน ผมคิดว่านั่นคือสิ่งที่จะเกิด ผลกับสวพวกเราทุกคน แต่ว่าสำคัญกว่านั้น คือผลประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นกับประเทศชาติ เพราะฉะนั้นผมจึงเห็นความสำคัญ แล้วก็ความจำเป็นอย่างยิ่ง ที่ จะนำรายงานฉบับนี้ ผ่านมติของวุฒิสภาในวันนี้แล้วส่งให้กับทาง ผู้บริหารหรือครม.ไปดำเนินการต่อ ท่านประธานครับ ผมย้อนยุคว่าตั้งแต่สมัยที่มันมี ยังไม่มีอิเล็กทรอนิกส์ เรารัฐบาลทำงานด้วยกระดาษ นะครับ แล้วก็จนมาเปลี่ยนผ่านเป็นยุคอิเล็กทรอนิกส์ มันก็เห็นได้ชัดเจนว่า หลายเรื่อง มันมีการพัฒนาที่ดีขึ้น นะครับแต่ก็ยังมีอีกมากมาย ที่ยังไม่สามารถทำได้ อย่างที่ควรจะเป็น นะครับ ผมเองเนี่ยมีประสบการณ์ ในการไปดูงาน ที่เอสโตเนีย เขามีประชากรแค่ล้านกว่าคนเอง เมื่อ แปด ปีก่อน เห็นได้ชัด ว่าเขามี e-government แล้วก็ทำทุกอย่างเป็นระบบอิเล็กทรอนิกส์หมด ซึ่งก็เป็น เรื่องหนึ่งที่สามารถพัฒนาประเทศเขา ได้เป็นอย่างดี แต่สิ่งที่มันแตกต่างจากเราก็คือความเหลื่อมล้ำของเขาน้อยมาก แทบจะไม่มีความเหลื่อมล้ำเลยด้วยซ้ำนะครับ เป็นประเทศที่ถือว่าเศรษฐกิจดีแล้วก็ ก้าวหน้า แต่จำนวนผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ก็ไม่ได้น้อยเหมือนกับประเทศเรานะครับ อันนี้ก็คง อยากฝากไว้เป็นประเด็น ทีนี้ในเรื่องของการพัฒนาอิเล็กทรอนิกส์มาจนถึงวันนี้ นะครับ ผมคิดว่าประเทศเราเนี่ย เดินช้า เราเพิ่งมี กระทรวง ดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม เพิ่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นี่เอง ซึ่งเป็นกระทรวงที่เปลี่ยนมาจากกระทรวง ไอ ซี ที เพราะนั้นในการปรับตัวเอง เพื่อรองรับภารกิจหน้าที่และอำนาจใหม่ มันจึงใช้เวลา เขาไม่สามารถทำหน้าที่ ได้อย่างที่ควรจะเป็น เพราะสมัยกฎหมายผ่านสนช พวกเราเองก็เห็นได้ชัดเจน ในยุคนั้นนะครับว่า มันจำเป็นต้องเปลี่ยน เพราะว่าถ้าดูจากชื่อของมันนะ กระทรวงดิจิทัล เพื่อเศรษฐกิจและสังคม ก็คือว่าเป็นกระทรวงที่ดูเรื่องดิจิทัลสำหรับ กระทรวงทุกกระทรวงอื่นๆที่ทำหน้าที่เกี่ยวกับเศรษฐกิจและกระทรวงที่ทำหน้าที่เกี่ยวกับสังคม นะครับ แต่ว่า หน้าที่หลัก ซึ่งควรจะทำตามที่ทางรายงานของท่านเนี่ย ผมก็คิดว่า ผมไม่แน่ใจว่าเขาจะได้ดำเนินการไป สามารถทำได้หรือไม่ได้อย่างไรยังติดขัดปัญหาอะไรอยู่ ท่านประธานครับผมอยากชี้ให้เห็นการพัฒนาของ กระทรวงสาธารณสุข ในด้านของการพัฒนาข้อมูล นะครับ เรื่องนี้เนี่ยผมมีประสบการณ์ก็ไปดูที่สิงคโปร์ เมื่อประมาณสิบสองปีเมื่อเมื่อประมาณ สิบสองปีกว่าที่แล้วนะครับ เขาไปได้ดีมากก็เขาก็เป็นประเทศเล็กอีกเช่นเดียวกัน มีพลเมือง สามสี่ ล้านคนนะฮะ มันมันเทียบกับเราไม่ได้ของเราต้องต้องเทียบกับประเทศอังกฤษ แต่ผมก็ว่าประเทศเราเนี่ยพัฒนาได้ดีกว่าประเทศอังกฤษแต่ผมไม่รู้ว่าไอ้เรื่องของ ดิจิทัลเนี่ยเขาพัฒนาไปมากน้อยแค่ไหน รู้แต่ว่าในกรณีของการทำงาน ในหน่วยบริการปฐมภูมิของประเทศอังกฤษเนี่ยเขาก็ทำคล้ายๆกับเรา ยังมีกระดาษมีแฟ้มอยู่ยังไม่ได้เป็นระบบอิเล็กทรอนิกส์แบบสมบูรณ์แบบนะครับ แต่ทีนี้เนี่ย ในเรื่องของการพัฒนาในเรื่องของ อิเล็กทรอนิกส์ของกระทรวงสาธารณสุข โรงพยาบาลต่างๆเนี่ย ก็มีความพยายาม สิ่งที่พวกเราฝันเอาไว้ เราอยากจะเห็น Paperless ตั้งแต่หมอตรวจคนไข้ คีย์ข้อมูลเข้าไป กลายเป็นอิเล็กทรอนิกส์ แล้วก็ ไม่มี โอ พี ดี card ไม่มีแฟ้มทะเบียน คนไข้ไหน ทุกอย่างเป็นระบบที่สมบูรณ์แบบ เสียดายครับท่านประธาน มันผ่านมาแล้ว ยี่สิบ กว่าปี ตั้งแต่เราอยากจะมี แพลตฟอร์มเดียวทั่วประเทศ ก็ไม่สามารถทำได้ มันก็นักการเมืองนี่นะฮะ นักการเมืองในสมัย ยี่สิบ กว่าปีก่อนเนี่ยเป็นผู้ที่เปลี่ยนสเปค มันก็เลยทำให้ไอโครงการซึ่งควรจะเป็น single platform ไม่สามารถทำได้มาจนถึงทุกวันนี้ แล้วก็กลายเป็นการพัฒนาแต่ละโรงพยาบาล ซึ่งก็แตกต่างกันออกไป ก็เลยไม่สามารถที่จะเกิดระบบที่สมบูรณ์แบบ แต่อย่างไรก็ตาม ทาง โรงพยาบาลในสังกัดกระทรวงสาธารณสุข มีความพยายาม นะครับ ว่าในกรณีของการนำระบบดิจิทัลหรือระบบอิเล็กทรอนิกส์มาใช้เนี่ยนะครับ มีตั้งแต่เรื่องของบางโรงพยาบาล ก็สามารถทำระบบอย่างนี้ได้ บางโรงพยาบาลสามารถที่จะจ่ายยาออนไลน์ ได้ตั้งแต่ตั้งแต่ ตั้งแต่ ห้องตรวจไปจนถึงห้องจ่ายยา ผู้ป่วยตรวจเสร็จก็สามารถที่มารองรับได้ยายาได้เลย มันเป็นการพัฒนาเฉพาะที่ นะครับ พูดถึงการรวมข้อมูล เราก็ต้องการรวมข้อมูลว่า เราอยากจะรู้ว่า ผู้ป่วยทั้งหมดนะครับ มีผู้ป่วยอะไรบ้าง มีกี่คน มีโรคอะไรบ้าง เราก็ใช้ระบบ ไอ ซี ดี สิบ นะครับ ซึ่งเป็นระบบสากลใช้กันทั่วโลกนะครับ ของ ดับเบิลยู เอช โอ International Classification of Disease and Related Health Problem ซึ่งถ้าถ้าหากว่า ระบบ มันลงไปจนถึงรพสต พยาบาลสามารถคีย์ ข้อมูลเข้าไปในเรื่องผู้ป่วยคนหนึ่ง เป็นโรคจะกี่โรคก็ตาม นะครับ มีอาการอย่างไรบ้าง คีย์เข้าไปมันก็จะเป็นรหัสของโรค แล้วรหัสนี้ก็จะเป็นสากลใช้ได้ ใช้ได้ เป็นที่เข้าใจกันของทุกประเทศด้วย ไม่ใช่ประเทศไทยอย่างเดียว ซึ่งเป็นระบบกลางซึ่งเราใช้กันอยู่ แต่การเชื่อมโยงข้อมูลเนี่ย มันมีพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง กำหนดเอาไว้ในกรณีของ การที่เราจะรักษาข้อมูลส่วนตัวของผู้ป่วย ต้องได้รับความยินยอม การที่ได้รับความยินยอมเนี่ยเขาก็ต้อง เขาก็ต้อง อนุญาต ถ้าไม่อนุญาต กระทรวงสาธารณสุขสามารถเก็บข้อมูลได้เชิงปริมาณ แต่ไม่สามารถระบุ ได้ว่า นายกนางขอ มาป่วยมารักษาอะไร อันนี้มันมีประโยชน์สำหรับกรณีที่ รักษาที่โรงพยาบาลหนึ่ง แล้วไป ต่อที่อีกโรงพยาบาลหนึ่ง โรงพยาบาลเล็กไปโรงพยาบาลใหญ่โรงพยาบาลใหญ่ไปโรงพยาบาลเล็กก็สามารถที่จะส่งผ่านข้อมูลไปเป็นประโยชน์ต่อผู้ป่วยเอง อันนั้นก็เป็นสิ่งที่ทำอยู่นะครับซึ่งก็ถือว่าพรบฉบับนี้ไม่ได้มีผลกระทบต่อกระทรวงสาธารณสุขนะครับถ้าหากว่า ทางเจ้าหน้าที่เราสามารถใช้ตรงนี้เป็นนะครับ ท่านประธานครับผมคิดว่า ใน แบบของกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยก็เป็นแบบฉบับหนึ่งที่จะเป็นประโยชน์ว่าในกรณีของ เรา มีข้อมูล แล้วเราเลือกที่ใช้ข้อมูล ข้อมูลที่เปิดเผยได้ ข้อมูลที่เปิดเผยไม่ได้ ข้อมูลที่เปิดเผยไม่ได้ก็อาจจะทำให้เปิดเผยได้ถ้าหากว่าเจ้าตัวซึ่งเป็นเจ้าของข้อมูลนะยินยอม แต่มันก็จะมีปัญหาของหน่วยงานของรัฐอีกมากมาย ที่มีปัญหาเรื่อง ข้อมูลว่า บางข้อมูลเป็นข้อมูลลับก็ไม่สามารถจะทำได้ผมก็คงจะต้องฝากตรงนี้ไว้ ผมเห็นด้วยกับเรื่องของ Digital Service Gateway ผมเห็นด้วยกับ Digital Platform ของภาครัฐและเอกชนนะครับซึ่งถือว่ามันเป็นหัวใจ และผมก็เห็นด้วยกับ Digital ไอ ดี Card ที่ท่านได้นำเสนอมา ทุกอย่างนะครับผมก็อยากจะให้สิ่งที่นำเสนอเนี่ย มันสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับแต่คงจะต้องฝากไว้ในประเด็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับตามที่ท่าน ทางกรรมาธิการเสนอมา ในเรื่องของงบประมาณ กับเรื่องของการปฏิรูปไอ้เรื่องงบประมาณนี่ผมเชื่อว่ามันจะทำให้รัฐ ได้รายได้เพิ่มขึ้น นะครับไม่ว่าจะ e-service หรือการเก็บภาษี ต่างๆนะครับจะตามมาในเรื่องของการปฏิรูป ผมก็ผมก็ผมเห็นด้วยกับท่านแต่คงไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่โครงการเดียว ที่จะจับต้องได้แล้วก็ถือว่าเราปฏิรูปสำเร็จแต่ถือว่าถ้าเราทำเรื่องนี้ได้มันก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่บอกเราบอกประชาชนทั่วไปว่า เราสามารถทำให้ประเทศไทย ก้าวกระโดดจาก ที่เป็นอยู่ณปัจจุบันนะครับแล้วก็ไปสู่ ความรุ่งโรจน์ซึ่งก็คงคงไม่ได้บอกว่าประเทศเราเนี่ย ประเทศเราไม่ได้มีทรัพยากรน้อยหน้ากว่าประเทศใดๆในโลก ประเทศเรามีทรัพยากรมีบุคคลมีบุคลากรที่มีความสามารถมากมายแต่มันติดขัดปัญหาเรื่องของว่าเราไม่สามารถใช้ประสิทธิภาพ ของ คนในประเทศเราให้ ได้ให้ใช้ประสิทธิภาพของเขาได้เต็มที่นะครับผมคิดว่าในส่วนนี้ก็จึงเป็นเป็นส่วนที่ผมอยากจะฝากไว้สุดท้ายผมคงจะต้องฝากว่า การที่จะปฏิรูปเรื่องนี้ มันมีสิ่งหนึ่ง ที่ท่านต้องทำก่อน เรื่องของการกักข้อมูลของหน่วยงาน ถ้าเราแก้ไขปัญหาเรื่องการกักข้อมูลของหน่วยงานนี้ได้ผมก็คิดว่าไอ้เรื่องนี้ก็ไม่ยากไม่เหลือบาฝ่าแรงสุดท้าย ก็คงจะต้องฝากไว้ว่า มันมีพรบ อำนวยความสะดวก ในการพิจารณาพิจารณาอนุญาต ของทางราชการ ถ้าหากว่าเอาเรื่องนี้มายึดโยงเข้ากับเรื่องที่รายงาน ผมก็คิดว่ามันจะทำให้ ประชาชน ได้รับประโยชน์เต็มๆในขณะนี้เนี่ยหน่วยงานซึ่งมันมีจำนวนเป็นหมื่นๆหน่วยงานเนี่ย แต่ก็ยังมีอีกมากมาย ที่ยังไม่มีคู่มือ ในการอนุญาตถึงแม้ว่าจะมีพรบแล้วนะครับไอ้นั่นคือปัญหา เพราะว่าถ้าหากว่าพรบอำนวยความสะดวกในการพิจารณาอนุญาต มันสามารถที่จะปฏิบัติได้เต็มที่ เราเสนอเองในห้องประชุม สมัยที่เป็นสนช ว่าการ อำนวยความสะดวกในการพิจารณาพิจารณาอนุญาตเนี่ย มันต้องเป็น one stop service มันเป็นกฎหมาย นะครับและ one stop service เนี่ย ต้องเริ่มที่หน่วยงานถ้าหน่วยงานทุกกระทรวงมีแล้ว มันก็จึงจะเป็น one stop service ของทุกกระทรวงประชาชนไปจุดเดียวก็ได้ประโยชน์เต็มๆ แล้วก็ถ้าหากว่าใช้ร่วมกับโครงการของท่านอยู่บ้าน นะครับสามารถที่จะยื่นขออนุญาต โดยใช้หลักฐานเอกสารส่งผ่านทางอิเล็กทรอนิกส์ผมคิดว่านั่นคือเป้าหมายที่ประเทศชาติต้องการขอขอบคุณแทนประชาชนทุกคนอีกครั้งขอบคุณครับ